สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ขอให้เพื่อนๆหรือว่าอยากให้เพื่อน หันมาออกกำลังกายกันนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ถ้าเราออกกำลังกายแล้วร่างกายเราจะแข็งแรงครับ มันจะมีภูมิต้านทาน โรคที่มากับพวก อากาศเย็นๆ เจ็บคอมั่ง ไข้หวัดมั่ง เราต้องออกกำลังกายครับ ร่างกายจะได้แข็งแรง ใส่ใจสุขภาพครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย